ครับเดี๋ยวเราจะมาทำ นาฬิกาสำหรับทำการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆนะครับ จากวัสดุของเหลือใช้นะครับ นี่เราก็จะมาทำอันนี้เป็นกล่องที่เขาใส่มาอุปกรณ์ ของมานะครับซื้อมาแล้วก็กล่องมันเหลือใช้เราก็เลยเอามาดัดแปลงทำนาฬิกานะครับ ผมจะใช้ทำนาฬิกานี้ผม ก่อนอื่นนี่เราก็ต้องหา center มันก่อนนะครับจุดศูนย์กลาง การหาจุดศูนย์กลางนะครับให้เราขีดเส้นทะแยงมุมตรงนี้มาหากันนะครับ แล้วเราก็จะได้จุดตัดตรงกลางของมันนะครับ เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเราก็เจาะรูมันนะครับเจาะรูไว้ตรงกลางนะครับใช้ เหล็กแหลมแบบนี้นะครับที่ผมใช้เหล็กแหลมจะเจาะรูตรงนี้ เจาะรูให้ทะลุนะครับ แล้วส่วนตัวนาฬิกานี้เราก็หาอะไรก็ได้ครับที่เป็นวงกลมนะครับ ผมก็จะใช้นี่เป็นวงกลม อันนี้เส้นวงกลมภายนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษมานะครับเราก็จะวงกลมเพื่อตัดกระดาษ วงกลมไว้นะครับ เพื่อทำ เราก็ได้วงกลมแล้วนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรตัดให้ขาดนะครับ กรรไกรตัด เสร็จแล้วเราตัดได้วงกลมแล้วนะครับต่อไปเราก็จะหากึ่งกลางของมันอีกนะครับแล้วก็เขียนตัวเลข แต่เรา เอาปากกาหรืออะไรมาเขียนตัวเลขก่อนนะครับ นี่แหละครับเราก็มาร์กจุดต่างๆไว้นะครับแล้วเราก็ มาเสร็จแล้วเราก็เขียนตัวเลขลงไปในนี้นะครับ เราก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาเข็มนาฬิกานะครับเราก็จะใช้ กระดาษตัวนี้นะครับก็จะตัดเป็นเข็มนาฬิกา ทั้ง3เข็มนะครับทั้งเข็มวินาทีแล้วก็ เข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมง นี่เราก็ได้เข็มนาฬิกาแล้วนะครับอันนี้เป็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอันนี้เข็มวินาที เราเมื่อเราได้แล้วอันนี้เข็มวินาทีนี้ผมจะทาเป็นสี แดงนะครับเพื่อให้ เห็นชัดเจนหน่อย รายละเอียดผมก็ทำ เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เข็ม สำหรับหน้าปัดมันนี้นะครับ มันยังหยาบไปนิดนึง ระหว่าง 5 นาทีนะผมจะเติม เวลาเป็นนาทีเล็กๆอีก5ขีดนะครับ จะได้เป็น60นาทีนะครับ นี่ผมก็ให้รายละเอียด อดีต เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะติดตั้งลงไปในนี้นะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ เราจะติดตั้งเข็มนาฬิกาลงไปในนี้ พร้อมกับ เข็มนาฬิกานี่ผมจะทากาวอีกสักหน่อยนะครับเพื่อให้มันติด ทนนานนานๆนะครับ ทากาวลาเท็กซ์อีกสักหน่อยหนึ่ง เมื่อทากาวเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมจะเลือกติดไว้ข้างนอกนะครับเพื่อเวลาเราหมุนเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องติดขอบพวกนี้นะครับ12 นาฬิกาจะอยู่ด้านบน ผมมาก่อนนะมันจะได้อยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ โอ้ แล้วเราก็เลื่อนกะประมาณเอานะครับ เราก็ได้นาฬิกาติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รีดกาวให้มันเรียบติดกันสักหน่อย ก็ใช้สกรูนะครับ สกรู เอาเข็ม สั้นลงไปก่อนนะครับ เข็มสั้น แล้วก็เข็ม นาทีแล้วก็เข็มวินาที แล้วก็ใช้สกรูติดลงไปเลย ติดตั้งโดยใช้สกรูล็อกนะครับ ใช้เกลียวปล่อยถ้ามีตัวเล็กหน่อยก็ได้นะครับ เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เข็ม ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อเราก็ทำการเรียนการสอนได้แล้วนะครับ อันนี้ทำเพื่อให้เป็นแนวทางในการใช้ของที่เรามีเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับทำนาฬิกา ทีนี้เราเมื่อเราได้นาฬิกาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปทำประกอบกับการสอนของเด็กๆนะครับ ให้เด็กๆมีความเข้าใจในเรื่องการดูเข็มนาฬิกา นาฬิกาที่เป็นเข็ม เพราะเด็กสมัยนี้ดูเวลานี้เขาใช้ดูนาฬิกาเป็นดิจิตอลคือตัวเลขมันก็สำเร็จรูป แต่ถ้าเกิด น้องๆดูเข็มนาฬิกาเป็นนี้ก็จะเป็น ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้น้องๆมีความสามารถ มากขึ้น แล้วก็เข้าใจในการเดิน และเข้าใจในการนาฬิกามันเดินอย่างไรด้วย อันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม